ตรงนี้ก็จะเป็นโรงทานหอยทอดผัดไทยนะป้าอีทนะลูกหลานและเพื่อนๆนะครับผม นี่
พอแล้วแค่นั้นพอ
ขอขออนุญาตนะครับพี่ขออนุญาตถ่ายนะครับนี่ครับก็นี่ฮะคุณพี่นะ คุณพี่อีทหรือเปล่าครับ
จ้าไม่ใช่ค่ะพี่อีทอยู่ข้างหลังค่ะ
อันนี้ฮะ อ๋อ นี่ครับก็มาทานกันได้นะผัดไทยใช่ไหมครับผัด
ผัดไทยหอยทอดจ้า
ผัดไทยหอยทอดนะครับอร่อยแน่นอนนะครับเนี่ยฮะ
แน่นอนค่ะเจ้าเก่า
เนี่ยฮะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาจากที่ไหนครับคุณพี่มาจากแถวไหนครับ
ดั้งเดิม นี่แหละค่ะข้างวัดเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างวัดนี่แต่อร่อยแน่นอนนะครับเนาะ นี่ฮะอย่าลืมนะครับ
เห็นหน้าที่ ยี่สิบปีแล้วมั้ง
นี่ฮะ
ไม่ที่เรามาทำมาทำเนี่ยยี่สิบ
มาทำนี่ยี่สิบปีแล้วนะครับเนาะโอ้โหเนี่ยฮะ เจ้าเก่าเจ้าแก่เจ้าเดิมนะฮะ
เก่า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 จะแก่เลย
ครับผม <laughs> นี่ฮะมาทานก็ได้นะฮะนี่อร่อยแน่นอนครับ นี่ครับน่าทานมากครับ
ใช่ แน่น้ำจิ้มนู่นมาใส่
นี่ครับผม อย่าลืมแวะมาทานกันนะครับเนี่ยโรงทานปีนี้นะครับนี่ขอบคุณครับคุณพี่ครับขอบคุณครับ
หยิบได้เลยจ้า ช้อนจ้ะ